หลายคนนะคะมีคำถามมาว่าเครื่องจักรมือสองเนี่ยดีจริงๆหรอดีจริงๆหรอ การซื้อเครื่องจักรมือสองนะคะจะช่วยคุณประหยัดงบประมาณมากๆโดยเฉพาะโรงงานที่ยังไม่ต้องการเครื่องจักรที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อช่วยในการผลิตนะคะตัวเครื่องจักรมือสองก็จะช่วยให้ทุกคนนะคะประหยัดต้นทุนในระยะยาวมากๆค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะคะของเครื่องจักรมือสองเลยก็คือคุณสามารถซื้อไปแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยค่ะก็คือไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยเนาะโดยที่ไม่ต้องรอการนำเข้าสมมุติว่าถ้าคุณซื้อเครื่องจักรใหม่ๆนะคะก็บางโรงงานเนี่ยอาจจะต้องรอนำเข้าถึงหลักเดือน3เดือน6เดือนหรือเป็นปีเลยก็มีค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะไปสั่งผลิตเครื่องใหม่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องมือสองก็คือสามารถนำไปแล้วก็ติดตั้งใช้งานได้ทันทีค่ะ ที่ BidMyAsset นะคะเราจะช่วยคุณได้ยังไงก็คือเรามีระบบประมูลที่โปร่งใสเนาะแล้วก็เรามีผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบเครื่องจักรทุกๆเครื่องเลยก่อนที่จะนำไปขายให้ลูกค้าลูกค้าก็จะมั่นใจได้เลยค่ะว่าเครื่องจักรทุกเครื่องเนาะที่ออกไปจากเราอ่ะจะมีคุณภาพในทุกๆตัวค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องจักรมือสองก็ตามค่ะระบบประมูลนะคะที่เราพูดถึงเมื่อกี้มันดียังไงนะคะมันคือระบบที่ช่วยเอื้อให้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะโดยที่ผู้ขายนะคะเราก็จะนำเครื่องจักรของคุณเนี่ยมาเข้าสู่ระบบประมูลแล้วก็ให้ผู้ซื้อนะคะเขาบิดราคากันเนาะคนขายเนี่ยก็จะได้ราคาที่ดีที่สุดเราจะช่วยเหลือลูกค้านะคะตั้งแต่นำเครื่องจักรจากโรงงานเก่าไปสู่โรงงานใหม่ให้ลูกค้าได้มั่นใจในคุณภาพของเครื่องจักรในทุกๆกระบวนการที่เราทำเลยค่ะ เครื่องจักรมือสองนะคะก็มันไม่ใช่แค่ของเก่าเนาะสำหรับผู้ขายก็ยังสามารถเอาไปทำเงินต่อได้เนาะโดยที่ไม่ต้องขายเป็นสครับได้ราคาถูกๆสำหรับคนซื้อเขาก็สามารถซื้อไปใช้งานต่อได้ในราคาที่คุ้มค่าสุดท้ายนี้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรมือสองหรือว่าเป็นเครื่องต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถทักเข้ามาได้ในทุกช่องทางของ BidMyAsset เลยค่ะเรามีทีมงานที่พร้อมให้คำปรึกษาทุกคนอยู่ตลอดนะคะหรือว่าใครสนใจสงสัยอะไรเกี่ยวกับการลงทุนในเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้เหมือนกันค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ